สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอ็มในช่อง Aimmerosechannel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วโอ้โอ้โอ้ขอโทษนะคะที่ทำให้ตกใจคือเราอยากให้มันเข้าธีมในช่วงวัน Halloween ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะคะคือเดือนนี้เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่มีวัน Halloween อยู่ในเดือนตุลาคมนี้นะคะเอ็มก็เลยมาทำคลิปทุกๆปีเอ็มจะมีคลิปเกี่ยวกับการแต่งหน้าไปปาร์ตี้วัน Halloween อะไรอย่างนี้ Trick or Treat อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เลย create ออกมาเป็นลุคนี้ค่ะทุกคนคะแบบเอ็มตั้งชื่อลุคนี้ว่าแบบเออสาวน้อยแสนตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีความปาร์ตี้สูงส่งสูงส่งมากๆจริงๆคือขอบตานี่คือแบบยังช้ำๆม่วงๆอยู่เลยนะแต่เนี่ยแต่งหน้าตาเต็มไปตี้สุดฤทธิ์สุดเดชมากๆค่ะชุดก็แบบมีความไปปาตรงปาร์ตี้ใดๆนะคะก็เอาเป็นว่าอยากรู้กันแล้วว่าเอ็มแต่งหน้าลุคนี้จากการใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างคือในคลิปบอกก่อนนะว่าเอ็มไม่ได้พูดเพราะว่ามันจะไม่มีสมาธิในการแต่งนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าลุคนี้เอ็มแต่งหน้าแล้วก็ create จากการใช้เครื่องสำอางแล้วก็มีเทคนิคอะไรในคลิปนี้กันบ้างจ้าไปเลย โอเคค่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าวาร์ปกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเอ็มก็ไปแต่งหน้าทำผมอะไรมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือลุค Halloween ในวันนี้มันก็จะเป็นลุคประมาณนี้คือจริงๆอ่ะชื่อลุคในวันนี้เอ็มตั้งว่าสาวน้อยแสนตี้อะไรอย่างเงี้ยคือ มันมีความเป็นลุคไปปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นชงชุดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวันนี้ใส่ใส่แบบ ใส่โซ่อะแกคือแบบมันต้องไปปาร์ตี้แล้วไหมอะแล้วก็แบบต่างหงต่างหูนี่คือเพชรระยิบระยับมากนะคะแต่ก็คือเอามา mix and match กันนะคะให้มันเข้ากันในธีมในช่วงวัน Halloween ที่จะมาถึงนี้นะคะก็หวังว่าน่าจะเป็น inspire ในการแต่งหน้าสนุกๆให้กับทุกคนในช่วง Halloween ที่จะถึงนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะแบบเป็นที่ถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel เอมให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆจากเอมนะคะไม่ว่าจะเป็น how to review หรือแต่งหน้าอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากให้ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอมกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ